เราเคยได้ยินคำว่าเอ้ยตำตำรวจยัดยาบ้างก็มีตำรวจด้วยมันมีจริงไหมอ่ะอันนี้อยากรู้ส่วนตัว
มันทำจริง
เป็นกลยุทธ์แล้วกันกลวิธีแล้วกันนะฮะในการปราบปรามยาเสพติดเนาะจริงๆผมก็ไม่สนับสนุนให้ใครเสพยาตอนนี้ในเรื่องของกฎหมายในการที่มียาเสพติดไม่เกินกี่เม็ดไม่ผิด
เขาแก้แน่ครับ
แน่นอนว่าในคุกเนี่ยมีแต่ผู้กระทำผิดเข้าไปนักโทษนักโทษไม่ว่าจะเป็นคดียาก็ดีลักเล็กขโมยน้อยก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งคดีฆ่าก็ดีทีเนี้ยมีเคสที่ถ้าตำรวจทำผิดแล้วตำรวจเข้าไปในคุกล่ะแล้วไปเจอพวกโจรอะเคยมีไหมฮะ คุณอาเคยเจอคนแหกคุกไหมฮะ
มี บางขวางเคยมีผู้คนจะมองว่าลูกกรงเนี่ยมันต้องใช้เลื่อยแต่ข้อที่จริงไม่ใช่ของที่ใช้ตัด
ก็แค่โป๊ะเดียวก็หลุด
ใช่เขาวางแผนดีถ้าเจ้าที่ตื่นนักโทษหนีไม่ได้เจ้าที่หลับก็เรียบร้อยเพราะฉะนั้นผู้ต้องขังที่หนีได้สำเร็จเนี่ยเป็นอดีตทหารพรานส่วนใหญ่แหกหักเนี่ยที่ผมอยู่เองเนี่ยจะเสียชีวิตทั้งหมด
และแน่นอนเลยครับว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ของเรานะครับส่วนใหญ่จะไปที่วัดต่างๆแน่นอนมีเกจิดังๆมากมายทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเราจะมีเครื่องรางของขลังต่างๆที่นำมาฝากแฟนรายการด้วยใครที่สนใจในเครื่องรางของขลังนะครับก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้ชื่อว่าคลังพุทธคุณนะครับเข้าไปที่ ไลน์แอดนะครับแล้วก็แอด เอ็น ยู ที พี เอช อี อี แอดณัฐผีนั่นเองจะเจอเจอคลังพุทธคุณที่นั่นมีเครื่องรางของขลังต่างๆรวบรวมไว้อยู่ที่นั่นแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้โดยตรงที่ออกจากวัดนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนรายการของเราอีกหนึ่งช่องทางเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากแฟนรายการทุกท่านครับฝากกันด้วยนะครับคลังพุทธคุณ แอท เอ็น ยู ที พี เอช อี อี แอท ณัฐผีครับ สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับผมอยู่ที่สตูแห่งใหม่ของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะฮะแน่นอนครับถ้าเราดูใน YouTube Channel ของรายการนะฮะก็จะเห็นหนึ่ง อี พี ที่เราไปสัมภาษณ์คุณอามนตรีบุนนาคมาท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางนะครับวันนี้ฮะคุณอาให้เกียรติกับพวกเราชาวเที่ยวได้ไม่ลบหลู่มาเยี่ยมเยือนถึงสตูแห่งนี้กราบสวัสดีครับคุณอาครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากๆนะครับคุณอา
สวัสดีครับ
โอ้โหคุณอามาถึงที่นี่เลยที่สตูแห่งนี้มายากไหมฮะ
ไม่ยากครับเดินทางง่ายมากครับ
เดินทางง่าย
ครับ
นะครับแต่ว่าผมเสียดายครับคุณอาอยากไปสัมภาษณ์คุณอาที่บ้านคุณอาอาหารอร่อยมากฮะชื่อร้านเลยนะคุณอาอีกทีฮะ
เอ่อบ้านไม้หอมครับ
บ้านไม้หอม
ครับ
คนที่ดูจากรายการเราแล้วก็ตามไปที่บ้านไม้หอมมีคนไปไหมฮะคุณอาจากรายการ
มีมีเยอะครับ
มีเยอะเลยฮะ
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวถ้ามีอีก อี พี สาม สี่ ห้า ผมไปที่นู่นดีกว่านะพี่ไปที่นู่นนะนะมาที่นี่รู้สึกไม่มีอะไรอร่อยเลยวันนั้นที่เราถามคุณอาครับย้อนความนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องราวของ ในคุกคุณอาเคยเจอคนแหกคุกไหมฮะ
การทำงานในระหว่างที่เป็นผู้บัญชาการเรือนจำนะ
ครับ
ยังไม่เคยเจอนักโทษแหกคุกแต่ในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บังคับแดน
ครับ
ก็เจอหลายครั้งนะครับ
ขั้นตอนกระบวนการคุณอาเขาวางแผนหรือว่าเขาซ่องสุมคนกันไว้แล้วหรือว่ายังไงฮะ
คือในหลักการง่ายๆเนี่ยในความเป็นผู้คุมถ้าเรานั่งในเรือนจำแล้วในระหว่างที่เราปฏิบัติหน้าที่มันเงียบนักโทษไม่ตีกันเลย
อืม
นี่ผิดปกติอันที่หนึ่งเพราะปกติแล้วนักโทษมันจะมีเรื่องกันบ้างอะไรกันบ้างเพราะว่าหากมีเรื่องเมื่อไหร่สิ่งที่เจ้าที่ทำก็คือการตรวจค้น
โอเค
นี่การตรวจค้นเนี่ยการตรวจค้นมันมีเพื่อนตามมาด้วยคือการทำลาย
ครับ
นะครับมันมีโอกาสเมื่อผมยกตัวอย่างง่ายมีรองเท้าอยู่คู่หนึ่งผมสงสัยในรองเท้าต้องมีอะไรซ่อนอยู่
อืม
ง่ายสุดก็คือต้องกรีดดูเพราะเราไม่ใช่คนซ่อน
แต่เดี๋ยวนะรองเท้าที่อยู่ในนั้นก็คือรองเท้าแตะ
ผ้าใบ
อ๋อผ้าใบเหรอฮะ
ผ้าใบที่ใช้ไว้สำหรับใส่เล่นกีฬา
อ้าวโอเค
เราเคยเจอมีดในรองเท้า
มีด
ครับซุกในรองเท้ามีดที่เขาทำเองนะไม่ใช่มีดแบบมีด้ามมีอะไรเรียบร้อยนะ
ครับ อืมอืม
แค่มีใบก็จบละ
แน่นอนแหละนักโทษมีเป็นร้อยเป็นพันรองเท้าก็มีเป็นร้อยเป็นพันเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วคุณอาไปเอะใจอะไรกับคู่นี้ฮะ
คือเวลาเราค้นหยิบมาปุ๊บน้ำหนักเราก็สังเกต
โอเค
มันหนักกว่ากันนิดนึงก็รู้ละ
อืมอืมอืม
จับบิดมันติด
อืมอ่ะนั่นซ่อนคือเหตุการณ์คือถ้าในนั้นเนี่ยสงบผิดปกติแล้ว
ใช่ครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาจะแหกหักหลบหนี แหกหักหลบหนีต้องเตรียมอาวุธต้องมีการดึงชักนำคนอื่นเข้าร่วม
ครับ
ของฟรีไม่มีในคุกจะเอาคนอื่นเข้าร่วมมันต้องเลี้ยง
โอ้ย ตังค์ไม่มีนะฮะ
ของของกิน
อ่า
ถ้ามีใครเลี้ยงใครเยอะๆเราก็จับตาดูละ
ครับ
มันต้องมีอะไรผิดปกติ
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคนเนี่ยออกกำลังกายออกกำลังกายคนนี้ไม่เคยออกกำลังกายทำไมตอนนี้ออกหรือคนเนี่ยอาชีพคือรับจ้างทำร้ายก็จะออกกำลังกายผมเคยเรียกมาถามเฮ้ยก่อนทำงานทำไมต้องออกมันบอกว่าชีวิตผม สำคัญ ถ้าผมจะลงมือต้องไม่พลาดเพราะฉะนั้นร่างกายผมต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
สิ่งที่ผมเคยเห็นเนี่ยมีนักโทษคนหนึ่งวิ่งวิ่งก็เหมือนวิ่งเขย่งก้าวกระโดดอะ
ครับ
แต่มันไม่ใช่อะดูจังหวะดูแนวแล้วผมบอกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างนึงสุดท้ายวันหนึ่งนักโทษคนนี้วิ่งบนสันกำแพงซึ่งมีลวดหนาม
วิ่งบนสันกำแพง
ใช่ครับ
แล้วที่มีลวดหนามโค้งๆบนบ
ใช่ครับแล้วมันวิ่งโดยที่ลวดหนามไม่เกี่ยวอ่ะ
คือ เดี๋ยวนะเหมือนวิ่งข้ามรั้วประมาณนั้น
ใช่
นั่นคือการฝึกก่อน
ใช่
แล้วเขาวิ่งไปไหนครับคุณอา
ก็มันวิ่งอยู่ข้างในแต่ว่าที่วิ่งนั้นคือหนีเรียบร้อยแล้ว
หนีออกไปแล้ว
หนีออกไงจะหนีออกระหว่างนั้นเจ้าที่เราก็ระงับเหตุได้
ครับ คือจุดมุ่งหมายของเขาในการแหกคุก ก็คือหนีออกไปจากคุกนั่นเอง
ใช่ครับ
แน่นอนแหละฮะว่าคุกเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ชั้นเดียวถูกไหมฮะ
ถูกครับ
มันมีหลายชั้น แล้วกว่าจะไปชั้นนี้ได้ชั้นนี้ได้ ในกระบวนการในการวางแผนมันน่าจะเยอะแยะมากมายเลยครับคุณอา
คือนักโทษเองเนี่ยบางคนคิดว่าเรือนจำมีกำแพงแค่ชั้นเดียว
เขาไม่รู้
ไม่รู้ผมยกตัวอย่างแต่ละเรือนจำจำนวนกำแพงก็ไม่เท่ากัน
อ๋อ
ไม่เท่ากันอย่างเรือนจำกลางคลองไผ่เนี่ย
ครับ
น่าจะประมาณห้าชั้น
โอ้โห
รั้วรั้วกำแพงรั้ว
แล้วแต่ละชั้นนี่มีเจ้าหน้าที่คุมหมดเลย
และสุดท้ายก็คือมีเจ้าที่ลาดตระเวนด้านนอกอีก
ยังเอาพูดง่ายๆยังไงก็ไม่พ้น
ยากครับ
มีไหมอาที่เคยหลุดไปได้
มี บางขวางเคยมีเขาวางแผนดี
อืม
ถ้าเจ้าที่ตื่นนักโทษหนีไม่ได้
ครับ
แต่เจ้าเจ้าที่หลับก็เรียบร้อยเพราะฉะนั้น ผู้ต้องขังที่หนีได้สำเร็จเนี่ยเป็นอดีตทหารพราน
อ๋อ
ตัวเล็กนิดเดียว
อ๋ออ๋อ
ตัวเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็จากการที่เจ้าที่เราไปตรวจค้นในห้องที่เขาก่อนที่เขาจะหนีไป
ครับ
ที่เขาคุมขังจุดสุดท้ายเราจะเห็นว่าเขาเขียนว่าวันนี้เวลานี้เวรหลับเวลาไหนนั่นคือห้วงเวลาหลับนั่นคือเวลาที่เขาจะหนี
ทำการบ้าน
ทำการบ้านครับก็ไม่นึกจะหนีก็หนีอันที่สอง เวลาเจ้าที่ตรวจค้นตัวเขาจะเอาสิ่งของคนจะหนีได้คนอยู่ในลูกกรงหนึ่งนิ้วมันต้องตัด
อือฮึ
การจะตัดได้ต้องใช้ใบเลื่อย
ครับ
มันก็ต้องหาวิธีเอาใบเลื่อยมาให้ได้
ในคุกไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนแต่เมื่อใบเลื่อยมาแล้วเนี่ยทำไงเจ้าที่ตรวจค้นแล้วไม่เจอ นั่นเขาก็จะดูว่าเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเขาอย่างไรในแต่ละครั้ง คนนี้ตรวจอย่างไร คนนี้ชอบให้ถอดกางเกงถอดไปเลย
โอ้โห อ๋อ
มาถึงก็รีบถอดก่อนที่พี่เขาจะสั่งเขาจะได้ดูว่าในตัวไม่มีอะไรแต่จริงๆเนี่ย
โอ้โห
ใบใบเลื่อยมันอยู่ที่หูกางเกง
นั่นแสดงว่าเขาดูพฤติกรรมทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ก่อนจะลงมือ รู้ว่า อ่า เจ้าหน้าที่ผู้คุมแต่ละคนอุปนิสัยเป็นยังไง
ถูกครับ
คนนี้ค้นแค่นี้ คนนี้ค้นแบบนี้ เขาก็หาวิธีซ่อน ผมว่าเขาเรียนรู้จากการสังเกต แต่ทีเนี้ยไอ้ใบเลื่อยเนี่ยคุณอา มันเข้ามาได้ยังไงอะครับ
ใบเลื่อยเนี่ย ผมยกตัวอย่างอย่างเคสหนึ่งที่ผมจับเองเนี่ย กรณีที่นักโทษคนหนึ่งญาติส่งทุเรียนให้นักโทษที่ศาล
ครับ ครับ
ที่ศาลนะครับทุเรียนส่วนหนึ่ง กินที่นู่นอีกส่วนหนึ่งส่งเข้าเรือนจำปรากฏว่า ในแพ็คทุเรียนมีอยู่สองอย่าง
หนึ่งคือ
ใบเลื่อยสองคือยาพิษ
ใบเลื่อยกับยาพิษ
มาด้วยกัน
เดี๋ยวนะแพ็คทุเรียนก็หมายความว่าไอ้ไอ้ถาดสีขาวๆนั่นเหรอฮะ
แล้วหลุดลอดการตรวจค้นเข้ามาถึงในเรือนจำเลยเรามาผิดสังเกตตรงที่ว่าอยู่ๆห่านตาย
โอ้โห ครับ
ห่านห่านเสียชีวิตห่านเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตายยากมาก
อือฮึ
เราก็เลยบอกว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรผิดปกติละก็เลยเช็คว่ามีใครออกสารบ้าง
ครับ
สุดท้ายคนที่เราตั้งเป้าไว้เราก็เลยไปจู่โจมตรวจค้นในตู้ล็อกเกอร์ก็ไปเจอใบเลื่อย
อืม
แล้วก็เจอยา
ยาพิษ
ใช่ครับส่งยาไปตรวจสอบก็ยืนยันมาแล้วว่าเป็นยาที่กินแล้วตาย
อ่าโอเคถ้างั้นอย่างนี้ถ้าย้อนกลับไปคือแล้วห่านเขาตายด้วยสาเหตุอะไรครับคุณอา
เขาเอายาไปลอง
เอายาพิษที่ได้มาไปลองกับห่าน
ลองก่อนว่า
ว่ามันตายจริงไหม
ใช่
แล้วมันตายจริง
ตายจริง
โอเคใบเลื่อยคือหนึ่งสิ่งที่ติดมากับแพ็คทุเรียนใบเลื่อยแน่นอนแหละเขาอาจจะเอามาเลื่อยกรงขัง หรือว่าเลื่อยเลื่อยรั้วอะไรประมาณนั้น
กรงขังอย่างเดียวครับ
กรงขังอย่างเดียว
อย่างเดียวครับ
คุณอาในการเลื่อยอ่ะมันมีเสียงนะฮะ
ไม่มีครับ
เขาทำไงอะครับ
เอาสบู่
ให้มันลื่น
เอาสบู่หรือไม่ก็น้ำเนี่ย เก็บเสียงได้มันไม่ได้ดังอะไรหรอกครับ ก็สมมุติว่ากลางคืนเนี่ยเลื่อยมันต้องแอบเลื่อย ถูกไหมครับคนอื่นหลับแล้วตัวเองก็เลื่อยอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าคนอื่นไม่หลับเลยคนที่ฟังและปกติก็คือสมรู้ร่วมคิด
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูก
ถ้าเปิดได้ก็ไปด้วย ไม่มีใครบอกอยู่แล้วครับ
ในการเลื่อยลูกกรงหมายความว่าลูกกรงจะเป็นซี่ๆเขาเลื่อยตรงซี่ๆนั่นเหรอฮะ
ใช่ครับ
นั่นแสดงว่าเขาต้องทำวันเดียวหรือว่าค่อยๆทำ
อาจจะห้าเดือนหกเดือนก็ได้ครับ
หมายความว่าเขาเลื่อยไปก่อนเลื่อยไปก่อนเลื่อยไปก่อน
ใช่ครับแต่ไม่หลุดจะมาหลุดวันสุดท้ายและเชื่อไหมว่าเราเรามองทุกคนจะมองว่า
โอ้โห
ลูกกรงเนี่ยมันต้องใช้เลื่อยแต่ข้อที่จริงไม่ใช่ผมเองเนี่ยเคยจับนักโทษคนหนึ่ง ตอนที่อยู่เรือนจำกลางบางขวางในช่วงที่เป็นหัวหน้าฝ่ายควบคุมกลาง นักโทษคนหนึ่งเนี่ยเข้าที่เรือนจำพิเศษธน
ครับ
จะหนีตั้งแต่อยู่สน
อือหือ
เมื่อมาอยู่เรือนจำยังมีพฤติกรรมจะหลบหนีพิเศษธนก็เลยส่งมาไว้บางขวาง
ครับ
เข้ามาวันแรกไปนอนแดนสามวันนึงครึ่งขอไปพบแพทย์ ที่โรงพยาบาลในเรือนจำ
อือหือ
กลับมาถึงปุ๊บมันเขียนแผนที่เรือนจำเสร็จเลย
ทำไมอ่ะโอนาเขาความจำ
เขียนเพื่ออะไรเตรียมการจะหนีไงวางแผนจะหนี
แค่แค่แค่นี้แป๊บเดียวเองเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ก็เลยส่งไปอยู่แดนหกพอไปอยู่แดนย้ายจากแดนสามไปไว้แดนหกได้พักหนึ่งมีพฤติการเตรียมการหลบหนีอีกก็เลยส่งไปไว้แดนสิบไปแยกขังให้อยู่คนเดียวในขณะ
ครับ
ไปอยู่ได้ประมาณนักสามสี่เดือนได้ประมาณห้าทุ่มเจ้าที่เดินตรวจ เห็นนักโทษรายเนี้ยถักเปียเอาผ้าห่ม ที พี ไอ เอามาถักเป็นเปียผมก็เลยบอกเจ้าที่ว่าถ้าเขาถักเปียแสดงลูกกรงเขาตัดเสร็จแล้ว
เอาทำไมอ่ะคุณอา
เพราะว่าการถักเปียคือการโหนตัวหนีแล้ว
อ๋อคือโหนตัวกับไอ้ผ้าห่มที่เป็นเปียเนี่ยนะฮะ
มันตึก ใช่ครับ
หนีออกมา
มันคือถ้าทำเชือกเนี่ยคืออันสุดท้ายแล้ว
ครับ
อย่างอื่นต้องเสร็จหมดแล้วผมก็เลยให้เจ้าที่ไปตรวจหนึ่งตรวจตวนตวนเนี่ย เหล็กประมาณสามหุ่นเต็มมันตัดเรียบร้อยแล้วคอก็หักสองข้าง
โอ้โห
แล้วก็ผมบอกว่าถ้าตวนตัดแล้วเปียเสร็จแล้วเชือกที่จะหนีมีเรียบร้อยแล้วลูกกรงมันต้องตัดแล้วก็ไปตรวจลูกกรงตัดเสร็จแล้วเหมือนกัน
ก็แค่โป๊ะเดียวก็หลุด
ใช่ของที่ใช้ตัด ช้อนกับฝาปลากระป๋องครับ
เดี๋ยวนะคุณอาเลื่อยเนี่ยเข้าใจได้ง่าย ก็เลื่อยเหล็กได้แต่ลูกกรงมันเป็นเหล็กนะครับเขา
ครับ
ช้อน มันไม่มีคมเลยนะฮะ
ช้อนสแตนเลสช้อนสแตนเลส
แล้วเขาตัดยังไงฮะช้อนกับฝาปลากระป๋องเนี่ยฮะ
ก็ถูไปเรื่อยๆอ่ะ
ถูไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับก็น้ำหยดลงหินหินยังก่อนเลยอะไรแข็งกว่ากันนะ
โอ้โห เดี๋ยวนะเขาต้องนั่ง
อิสระ ก็อยู่คนเดียวครับเป็นห้องแยกขัง
ไม่รู้จะทำอะไร
ครับก็นั่งทำไปตัวเตินเรียบร้อยหมดแล้วพอเอาตัวออกมาเคาะที่ตัวอ้าวตัวหักแล้วขาดแล้วสองข้าง
ครับ
เรียบร้อยไปดูลูกกรงตัดแล้ว
โอ้โห
ดีเวลาไหวตัวทัน
ไม่งั้นก็ก็ออกมาได้
ออกมาได้
แต่ผมว่าก็ไม่รอดอยู่ดีแหละ
แต่มีคน หนีสำเร็จแล้วนะครับบางขวาง
ที่คุณอาบอกปะที่เป็นทหารพรานถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้
วิธีนี้เหมือนกัน
แต่ว่านั้นเขาลึกกว่านี้เนื่องจากว่าเขาเป็นทหารก็ผ่านการฝึกการใช้เชือก
ครับ
ไม่เห็นร่องรอยเพราะมันดึงเชือกไปเก็บไว้ข้างบน
แยบยลเข้าไปอีก
ครับ
โอ้โหเอาโอเคทีนี้รู้ในการตัดลูกกรงแล้ว ทีนี้ยาพิษนะคุณอา เอาเข้ามาทำไมอะครับ
เจตนามีสองอย่างวางเพื่อนผู้ต้องขังหรือวางเจ้าหน้าที่แค่นั้น
โอ้โห
เพราะว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆกรณีที่คุณจะหนีมันต้องเกิดความวุ่นวายภายในเรือนจำก็คือผู้ขังหนึ่งคนถ้าโดนยาเจ้าที่ทุกคนจะไปลุมตรงนั้นหมดมันก็เปิดช่องทาง
อือหือ อืม อืม
หรือเจ้าที่คนไหนไม่พอใจมันก็ประกลายเป็นสองเด้งเจ้าที่คนนี้อาจจะตายด้วยมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมันก็ถือจังหวะโอกาสปีนหนี
อันตรายหมดเลยอะฮะแล้วโทษของนักโทษที่ทำการหลบหนีอะครับคุณอาโทษเขาขนาดไหนครับ
เออมันขึ้นอยู่กับว่าในการหลบหนีนั้น ทำร้ายใครไหมทำลายทรัพย์สินไหม
อืม
ถ้าทำร้ายก็โทษก็ไปตามนั้นแต่ถ้าไม่ทำร้ายใครโทษนิดเดียวไม่ได้เยอะ
แต่คำว่านิดเดียวมันแลกมากับชีวิตเลยนะฮะ
ใช่ครับเว้นแต่โดนพิพากษาตรงนั้นแค่นี้
อ่าโอเค มี
<laughs> มีครับ
โดนพิพากษาตรงนั้น
ส่วนใหญ่แหกหักเนี่ยที่ผมอยู่เองเนี่ยจะเสียชีวิตทั้งหมด เช่นกรณีปี สี่สิบ
ฮะ
ขับรถชนประตูเรือนจำออกมาสี่คนมากับรถก็เสียชีวิตหมดทั้งสี่คนต่อสู้เจ้าที่เจ้าที่ก็ยิง
อือหือ
มาปี สี่สิบสี่
ครับ
จับเจ้าเจ้าที่เป็นตัวประกัน แล้วมีผู้ช่วยเหลือเข้าช่วยเหลือเราก็ใช้กำลังเข้ามาระงับระงับเหตุก็เสียชีวิตห้าคน
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณอาบอกเมื่อสักครู่มีมีนักโทษรายหนึ่งที่บอกว่าผมต้องฝึกให้ร่างกายแข็งแรงเพราะนั่นคือชีวิตถ้าไม่เตรียมตัวมาดีอ่ะ
ครับ
แน่นอนมีตายกับตายอย่างเดียวเลย
ถูกครับการฆ่าต้องไม่มีความผิดพลาด นั่นหมายถึงว่าถ้าผมรับงานผมใช้เหล็กแหลมสองอันเพื่อนจะพันให้เรียบร้อยมันจะมีเหล็กแหลมแล้วข้างปลายเหล็กแหลมโคนเหล็กแหลมอ่ะมันจะมีเชือกจะพันข้อมือไว้แล้วผ้าพันอีกทีนึง แล้วก็เดินไปอย่างเงี้ย
อ่าฮะ กอดอกไป
แล้วก็ กอดอกไปพอเพื่อนจับเรียบร้อยตัวเองเดินเข้าไปก็ใส่ซ้ายขวาอย่างเงี้ย
โอ้โห
คนแทงไม่ต้องจับมันไม่ต้องกลัวพลาด
คือเป้านิ่งเลยเป้าไม่กระดุกกระดิกเพราะเพื่อนล็อกไว้ให้แล้วแค่มีหน้าที่แทงเขาฆ่ากันเพราะสาเหตุอะไรคุณอา
ครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่อะไรเหมือนกับขัดแย้งโกงกัน
อืมจากข้างนอก
ข้างในนี่แหละ
ข้างในเลยเหรอฮะ
บางทีบางคนไม่รักษาคำพูดเพื่อนอีกคนมาก็จะจัดการคนนี้ยังไงบอกเฮ้ยรองเท้าตบ
อ่า
เอารองเท้าแตะตบหน้าเราเป็นไงเรารู้สึกยังไง
ครับ แค้นนะ
แค้นอย่างนี้ก็มี
โอ้โห คุณอาครับแน่นอนว่าในคุกเนี่ยมีแต่ผู้กระทำผิดเข้าไปนักโทษนักโทษไม่ว่าจะเป็นคดียาก็ดีลักเล็กขโมยน้อยก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งคดีฆ่าก็ดีทีเนี้ยมีเคสที่ถ้าตำรวจทำผิดแล้วตำรวจเข้าไปในคุกล่ะ แล้วไปเจอพวกโจรอะเคยมีไหมฮะ
เยอะครับ
พักเบรกเรื่องราวไว้สักครู่หนึ่งนะฮะนี่ฝากไว้ด้วยนะกับเฟรมแฮร์โทนิกอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เดิมแหละแต่เปลี่ยน packaging ใหม่เปลี่ยนขนาดใหม่เปลี่ยนปริมาณใหม่นั่นเองคุณอาครับอันนี้เอาไว้บำรุงเส้นผมใช้ง่ายมากเลยนี่เป็นแบบสเปรย์ฉีดนะครับไม่รู้ว่าคุณอาคุณอาเอาไว้รักษาเส้นผมก็ได้นะครับแค่ฉีดแบบเบาๆไปในบริเวณเส้นผมนี่ประมาณนี้ละอองจะเป็น นี่ประมาณนี้อยู่ตรงเส้นผมแล้วก็ขยี้ขยี้หน่อยบำรุงเส้นผมหนวดเคราผมจรให้ดกดำผมขออนุญาตมอบให้คุณอาเผื่อคุณอาเอาไปลองใช้ดูได้นะครับขอบคุณคุณอามากนะครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมีเฟรมแพโทนิกติดบ้านเอาไว้นะครับก็เข้าไปที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท เอฟ อี อาร์ เอ็ม แอท เฟิร์ม นั่นเองนะครับผมหนวดเคราจรดกดำต้องเฟิร์มนะครับเอ้าเราไปชมเรื่องราวต่อไปของคุณอานะครับ
อันแรกนะถ้าเป็นคดียาเสพติดนี่น่ากลัวเพราะว่ามันจะมีสองกลุ่มกลุ่มคนไทยกับกลุ่มต่างชาติ
อือฮึ
กลุ่มคนไทยเนี่ยมีตำรวจคนหนึ่งเข้ามาในคดียาเสพติด
ครับ
เสร็จแล้วคนที่อยู่ข้างในก็คือคนกลุ่มที่เขาจับเข้ามา
อ่านั่นแหละนี่แหละ
เขาจับเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญก็คือนักโทษเนี่ยบอกนักโทษบอกนะตำรวจคนนี้จับผมเข้าคุกแล้วไปเอาเมียผมอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วความแค้นก็เลยสะสมขนาดเจ้าหน้าที่คุมออกมาพบทนายความคุมนักโทษคนนี้ที่เป็นตำรวจเนี่ยนะมาพบทนายความมันก็จะมีได้ยินเสียงตะโกนออกมาว่าหัวหน้าหัวหน้าถอยห่างหน่อย
ครับ ทำไมครับคุณอา
มันเอาน้ำร้อนใส่ถุงพลาสติกไว้จะขว้าง แค้นมากไง
แล้วอยู่ได้ไหมคุณอา
อยู่ได้มันอยู่ที่เทคนิคการเป็นผู้ปกครองอย่างผมเองเนี่ยเจอเคสตำรวจจากหน่วยปราบปรามยาเสพติดเลยนะจับยามาเยอะแล้วก็ไปจับผิวดำ
ครับ
คนผิวสีอ่ะเอ่อพอถึงเวลาขึ้นมาวันนั้นพอตัวเข้ามาปุ๊บเอ๊ะทำไมวันนี้คนสีผิวรวมตัวกันเยอะ ผมก็ให้ลูกน้องไปเช็คให้นักโทษเนี่ยไปเช็คมา
ครับ
บอกว่าพวกนี้มันกำลังเตรียมจะเก็บตำรวจผมก็เลยต้องบอกกับนักโทษที่เป็นคดียาเสพติดผมบอกว่าการที่เจ้าที่ตำรวจที่จับกุมพวกเราแล้วเข้ามาอยู่ในในนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเราก็แล้วกัน ขนาดคนที่จับเราอ่ะ ยังโดนคดียาเสพติดแล้วพวกเราอ่ะ ที่โดนจับมานั่นหมายถึงว่าตำรวจคนนี้เป็นคนยัดข้อหาให้เราถ้าเขายังมีชีวิตอยู่คดีเราจะหลุด
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
จำเป็นถ้าไม่พูดอย่างนี้ตายแน่นอนครับและสุดท้ายเขาก็อยู่กับนักโทษพวกนี้ได้
โอ้คุณอามีมุมในการที่เป็นแบบ
แต่อธิบายยาวครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่งั้นรักษาชีวิตเขาไม่ได้แน่เพราะผมดูแลเขาได้แค่แปดชั่วโมงอีกสิบหกชั่วโมงเขาต้องดูแลตัวเอง
แต่ด้วยคำพูดของคุณอาทำให้เขาอยู่ได้ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
คุณอาเคยไปเจอขอโทษนะฮะพี่ๆที่เป็นตำรวจที่โดนจับเข้ามาในในเรือนจำคุณอาเคยไปคุยกับเขาไหม
คุย
เขาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยความที่คุณพ่อเป็นตำรวจเหมือนกันแล้วเราก็อยู่กับตำรวจมาตลอดเกือบโอ้ครึ่งชีวิตได้เลยครับแล้วเรามีความรู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะตำรวจเขาต้องพิทักษ์ประชาชนจับคนที่ไม่ดีเข้าคงเข้าคุกแต่วันหนึ่งเขาต้องไปเข้าคุกแทนนะคุณอา
ครับ คืออย่างนี้หลายหลายคนก็จะตอบว่าผมทำงานครับ
ยังไงอะฮะ
ทำงานก็คืออย่างเช่นเอาของไปล่อซื้อแต่คุณไม่ทำตามกระบวนการตามกฎหมายถ้าคุณจะเอาของกลางไปล่อซื้อเอาของกลางไปทำอะไรก็ตามเรื่องที่มันเกี่ยวข้องคุณต้องขออนุญาตทุกขั้นตอนแต่คุณไม่ได้ทำ
อืม
คุณเอารายย่อยเพื่อไปหารายใหญ่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องรายงานหมดทุกอย่างแต่คุณไม่ให้รายงานได้
คุณอากำลังบอกว่าเขาทำด้วยความพลการ
ใช่
แล้วมีไหมที่จริงๆอ่ะ
มี
อืมก็คือ
บางคนก็รับว่าผมทำ
คือก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าในโลกใบนี้มันมีทั้งมีฝั่งขาวก็ต้องมีฝั่งดำ
ทุกอาชีพ
ทุกอาชีพทุกอาชีพ
ทุกอาชีพเหมือนกันครับ
ทำเพื่ออะไรคุณอา
เจ้าหน้าที่ปปสยังมีเลยครับเข้ามา
หรอ
ส่วนหนึ่ง ความโลภ
ก็เงินนั่นแหละ
เงินค่าตอบแทน
มันโหดร้ายจังเลยคุณอา เราเคยได้ยินคำว่าเอ้ยตำตำรวจยัดยาบ้างก็มีตำรวจด้วยมันมีจริงไหมอ่ะอันนี้อยากรู้ส่วนตัว
มันถ้าเราถามนักโทษนักโทษจะบอกว่ามีแต่ถามว่าผมประสบการณ์ตรงเองมีไหมผมไม่เจอ
อืม อืม
เพียงแต่ว่านักโทษบอกแต่ว่ามันธรรมชาติของคนเมื่อโดนกระทำความผิดมันมักจะบอกว่ายัด
อืม
เอาง่ายๆนะฟังบอกว่าหัวหน้าครับผมโดนยัดครับเฮ้ยพูดใหม่อีกรอบนึงผมก็ตอบไงเฮ้ยพูดใหม่อีกรอบนึง ขายรอบละกี่เม็ดอ่ะผมเอามาครั้งละสองถุงครับสองถุง
ครับ
ถุงละสองร้อยคือสี่ร้อยแต่วันนี้ผมขายหมดแล้ว
ก็สี่ร้อย อ่า
ตำรวจก็เลยยัดให้ผม
อ๋อโอเคเข้าใจ
เข้าใจใช่ไหมครับ
อืม
ไอ้ยัดอยู่ๆแล้วยัดคนบริสุทธิ์ยัดผมไม่เคยเจอหรอกเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ของกลางเท่านั้นเองมันทำจริง
อืม คือมันผิดจริงแหละอะ
ใช่
มันผิดผมว่าตำรวจก็รู้
รู้
วิธีเดียวที่เอาเขาเข้าคุกได้ก็ต้องแบบนี้คือถ้าพูดกันแบบไม่ต้องอ้อมค้อมหรือเอาตามข้อมูลจริงนะฮะว่าเอาจริงเรารู้อยู่แล้วสมมุติไอ้นายกเนี่ยมันทำผิดอยู่แล้วมันขายยาอยู่แล้ว ตำรวจเขารู้อยู่แล้วเอาจริงนะตำรวจเขารู้อยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะขายรถนั้นหมดไปแล้วแล้วจะจับยังไงอ่ะคราวนี้เมื่อหลักฐานมันไม่มีเป็นกลกลยุทธ์แล้วกันกลวิธีแล้วกันนะฮะในการปราบปรามยาเสพติดเนาะจริงๆผมก็ไม่สนับสนุนให้ใครเสพยาแน่นอนแล้วพอมาพูดถึงนี้เมื่อกี้มีแว็บเข้ามาแว็บหนึ่งครับคุณอาที่ตอนนี้ในเรื่องของกฎหมายในการที่มียาเสพติดไม่เกินกี่เม็ดไม่ผิด
ในความเห็นผมถ้ามียาคือผิดแค่นี้
ถ้าผมแต่ส่วนตัวผมแล้วกันนะผมไม่ไปไปไปล่วงล่วงถึงคุณอาหรือคนอื่นนะในส่วนของผมผมไม่ผมไม่โอเคผมรู้สึกยาเสพติดมันคือยาเสพติดอะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเม็ดสองเม็ดก็ตามมันเป็นจุดเริ่มต้นคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมฮะบางคนเนี่ยติดบุหรี่เพราะว่าลองแค่มวนเดียวแต่สุดท้ายอ่ะคุณเลิกไม่ได้นะแต่นี่ยามันมีอานุภาพที่ร้ายแรงกว่า
มันจำนวนน้อยแต่พฤติการเป็นองค์ประกอบสำคัญ
ครับ
พฤติการคำว่าพฤติการของผมนี่หมายถึงว่าคุณเสพหรือคุณค้า
อืมอืม
อาจจะมีเหลือเม็ดเดียววันนี้ขายหมดแล้วเหลือแค่เม็ดเดียวแต่จริงๆแล้วมันคือค้า
ครับ อืม
เมื่อถ้าเราไปบอกว่าเอ้ยห้าเม็ดไม่ผิดเป็นผู้เสพมันไม่ใช่
อืม
มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมประกอบพฤติการประกอบเท่านั้นเนี่ย
อืมอืมจริงๆแล้วก็เออผมไม่รู้ว่ากฎหมายนี้เขาถูกเปลี่ยนหรือยังนะคุณอาแต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าที่เราเคยได้ยินถ้าถ้าเปลี่ยนแล้วผมต้องขอโทษด้วยแต่ที่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยถ้าถามตัวผมผมไม่เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายๆอย่างแน่นอนอย่างที่คุณอาบอกว่าวันนี้ถ้ามีอยู่ในมือสามเม็ดไม่เป็นไรเอาไปบำบัดได้แต่ถ้าสามเม็ดที่เขาดูดไปตอนเช้าเสร็จแล้วแล้วบ่ายไปเอาอีกสามเม็ดล่ะเย็นไปเอาอีกสามเม็ดนะเท่ากับวันหนึ่งเก้าเม็ดเลยนะ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้กฎหมายได้ถ้าถ้าถ้ายังไม่แก้นะอยากให้แก้จังเลยอ่ะอยากให้แก้จังเลยเขาแก้แน่นะก็ฝากฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแล้วกันนะนี่คือเรื่องราวนะฮะแต่ยังไม่ทั้งหมดของคุณอามนตรีบุนนาคนะครับเรามาติดตามใน
เขาแก้แน่ครับ
อี พี ต่อไปนะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณคุณอามากนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่วันนี้ผมณัฐผีแล้วก็คุณอามนตรีต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ผมว่าคุณผู้ชมเคยได้ยินในเรื่องราวของการเข้าคุกแน่นอนพอเข้าไปในคุกทุกคน เท่าเทียมกันหมดทุกอย่างแต่มันมีคำถามหนึ่งว่าถ้าคนรวยๆเข้าไปในคุกล่ะสิทธิเขาจะเหมือนกับคนที่ไม่มีสตุ้งสตางค์เข้าคุกหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวขออนุญาตมาถามคุณอานะฮะ
ได้ยินดีครับ